ครับนักเรียนครับในคลิปที่ 2 นี้จะเป็นตัวอย่าง การหาหรม.ของเลข 3 ตัว โดยวิธีการของยูคลิดนะครับ ซึ่งวิธีดำเนินการนั้นก็คล้ายๆกับตัวอย่างที่นักเรียนได้ ดูเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ วิธีการเริ่มต้นนะครับ ให้นักเรียน พิจารณา ตัวเลขทั้ง 3 ตัวนะครับว่าตัวใดเป็นตัวที่น้อยที่สุดในนี้นะครับ และตัวใด น้อยลงมาเป็นลำดับ 2 นะครับแล้วก็มากที่สุดนะครับจะพบว่า 324 กับ 450 เป็นเลขที่น้อยรองจาก 996 ซึ่งเป็นเลขที่มากที่สุด นะครับ ให้นักเรียนเขียน ตัวเลขที่น้อยที่สุด มาก่อน นะครับเพราะฉะนั้นวิธีทำนะครับ ก็คือใช้ 324 ตั้ง กับ 450 นะครับโดยที่เราจะทิ้ง 996 ไว้ก่อน นะครับตัวอย่างนี้ให้นักเรียนดูเฉยๆนะครับ โดยไม่ต้องบันทึกหรือจดใดๆทั้งสิ้นซึ่งหลังจากคลิป นี้ไปแล้วครูจะมีงานให้นักเรียน ทั้งหมด 10 ข้อนะครับให้นักเรียนทำ เดี๋ยวครูจะกำหนดให้ หลังจากที่นักเรียนดูคลิปจบแล้วให้นักเรียนไปทำโดยวิธีการของยูคลิดนะครับ เมื่อนักเรียนตั้งเลข 2 ตัวนี้แล้ว นะครับให้นักเรียนขีดเส้นคั่น เหมือนเดิมที่เราเคยทำ เมื่อตัวอย่างที่แล้วนะครับ ใช้ไม้บรรทัดขีดให้สวยงาม หลังจากนั้นก็ให้นักเรียนมาคิดว่า 324 นั้นคูณอะไร ไม่เกิน 450 หรือถ้าได้พอดี ก็ได้นะครับ แต่ จะไม่มีเลขที่คูณได้พอดี นะครับและก็คูณ2เนี่ย จะเกิน 450 ซะด้วย เราจึงใช้แม่1คูณ1ยังจำได้ไหมครับว่าต้องเขียน ผลของการคูณไว้ที่ ด้านขวามือของเลข 450 เมื่อ 324 คูณ 1 ได้ 324 ให้นักเรียนเขียนด้านล่าง ของ 450 หลังจากนั้นให้นักเรียนเอา 450 ไปลบกับ 324 นะครับลบกับ 324 324 นะครับ กับ 450 ลบกันได้เท่าไหร่ครับ 0 ลบกับ 4 ได้ 6 ขีดเส้นคั่นด้วยนะครับ5กับ2ถูกยืมไปแล้ว นะครับจาก5เนี่ยเหลือ4 4ลบ2ได้2ครับ4กับ3ลบกันได้1เพียวๆเมื่อถึงกระบวนการนี้ให้นักเรียนเริ่มต้นใหม่โดยการที่มองไปทางซ้ายถูกไหมครับ ว่า126คูณอะไรจึงไม่เกิน324ซึ่งในที่นี้ครูคิดว่าน่าจะคูณ2เพราะว่าถ้าคูณ3มันเป็น340กว่า50กว่าซึ่งมันเกิน นักเรียนก็จะต้องใช้แม่2นี่แหละครับ ก็คือ126คูณ2 126คูณ2ได้เท่าไหร่นักเรียนก็ต้องคิดเลขเร็วหน่อยนะครับ คูณกันให้เรียบร้อยจะได้เลขออกมาเท่าไหร่ครับ คิดตามนะครับ200เท่าไหร่ครับ252เมื่อได้252แล้วให้นักเรียนเอามาลบกันครับ4กับ2ลบกันได้2ฮะ ตอนนี้ยืมมานะครับได้7ตอนนั้นหมดไปแล้วได้72ก็จะพบว่า เราได้เลขตัวใหม่ มา2ตัวก็คือ72กับ126เราจะทำยังไงกับเลข2ตัวนี้ครับ เหมือนเดิม เราก็ทำกระบวนการเดิมซ้ำใหม่ นะครับจะเห็นได้ว่ามันก็จะเหมือนกระบวนการแรกที่มีเลข2ตัวเป็นตัวตั้งต้น กระบวนการนี้มันก็จะเหมือนซ้ำตัวบนนั่นแหละครับเพียงแต่มันมาสตาร์ทใหม่และเป็นเลขที่น้อยลง72คูณอะไรแล้วไม่เกิน126ครับ คูณ2ใน140กว่าต้องเกินแน่เพราะฉะนั้นคูณ1ครับได้72เขียนผลลัพธ์ไว้ตรงนี้ เช่นเดิมเช่นเคยนักเรียนก็เอาอะไรครับ126ไปลบกับ72โดยขีดเส้นคั่นก่อนนะครับเพื่อความสวยงามแบบนี้ ถ้าเส้นไม่พอนักเรียนก็ต่อลงมานะครับ ต่อลงมา ต่อลงมาแบบนี้นะครับ จะพบว่าลบกันเลยนะครับ ได้4ได้5ได้54เสร็จแล้วก็ทำกระบวนการนี้เดิมซ้ำครับ54คูณอะไรจึงไม่เกิน72ครับ คูณ2นี่เป็น100แน่เพราะฉะนั้นคูณ1อย่างนี้นักเรียนต้องคิดเร็วหน่อยนะครับ54คูณ1เป็น54ใส่ผลลัพธ์ไว้ตรงนี้เหมือนเดิม ไม่งงนะครับพยายามตามครูให้ทัน ถ้าตามไม่ทันย้อนคลิปกลับไปดูว่าเลขแต่ละตัวที่ครูเขียนในช่องสี่เหลี่ยมเนี่ยมันมาจากไหนนะครับ72ลบ54ครับ นักเรียนก็เขียนเลยลบกันเลยได้18นะครับคิดเลขอย่างรวดเร็ว ก็จะพบว่าขณะนี้นะครับ18กับ54นั้น มากองกันอยู่ตรงที่ชั้นที่3แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลขมันน้อยลง18คูณอะไรเป็น54ครับ ถ้าไม่มีเอาใกล้เคียงถ้ามีก็ใช้ได้เลย ปรากฏว่า18คูณเท่าไหร่ครับคูณ3ได้54พอดีเป๊ะครับเมื่อได้54พอดีเป๊ะทำยังไงครับ นักเรียนก็เอามาลบกัน แล้วก็ได้0เมื่อใดก็ตามที่นักเรียนมาถึงเลข0ตัวเลขตัวสุดท้ายที่ปรากฏอยู่ในกล่อง นั่นก็คือ หรม.นะครับเราก็จะพบว่า18นั้นเป็นอะไรครับ18นั้นเป็นหรม. 18นั้นเป็นหรม.ยังไม่จบ ถูกไหมครับ เพราะนักเรียนลืมอะไรไปหรือเปล่า เราทิ้งใครไว้รู้ไหมครับ เราทิ้ง996ไว้ เรายังไม่ได้ทำอะไรกับมันเลย เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องเอา18กับ966ไปหาหรม.แบบยูคลิดนี้ ซ้ำเดิม นะครับทำเหมือนเดิมฮะ นักเรียนอาจจะต่อ เส้นลงมาก็ได้ หรือถ้าไม่ต่อเส้นลงมาก็เริ่มใหม่ นะครับเพราะฉะนั้นในที่นี้ครูขออนุญาตต่อเส้น นะครับเมื่อต่อเส้นเนี่ยนักเรียนจะต้องขีด เส้นคั่นระหว่าง0ตัวสุดท้ายที่นักเรียนได้นะครับ ปิดคั่นไปก่อน เริ่มใหม่ด้วย18กับอะไรครับ966แบบนี้นะครับ18ถูกดึงลงมาแล้วใช่ไหมครับถูกดึงลงมาแล้ว966นะครับเหมือนเราดึงตัวนี้ลงมาเนาะจะได้เข้าใจ ส่วน966ก็คือตัวที่เรารอ18คูณอะไรได้966ครับต้องคิดอย่างรวดเร็ว ปรากฏว่า18คูณ53นะ ได้954อันนี้นักเรียนต้องไปหารทดในกระดาษเองนะครับ เสร็จแล้วก็ทำกระบวนการเดิมซ้ำครับขีดเส้นคั่น ใช้เป็นบรรทัดกระแดงนะครับ6กับ4ลบกันได้2อันนี้ได้1ได้12 12คูณอะไรเป็น18ครับก็คือมองไปตรงนี้ทำกระบวนการนี้ซ้ำนะครับ12คูณ1เป็น12ลบกันครับได้6หลังจากนั้นก็มอง12กับ6 6คูณอะไรเป็น12ครับนักเรียน พบว่า6คูณ2เป็น12เราก็เป็นไงฮะยิ้มได้เลย เพราะ2ตัวนี้ถ้าเอาไปลบกันแล้วเป็นอย่างไรครับ ก็จะกลายเป็น0นะครับก็จะกลายเป็น0แบบนี้ ซึ่งเป็น0เสร็จแล้วเราก็จะพบว่าตัวเลขตัวสุดท้ายที่ปรากฏอยู่ในช่องนั่นเรียกว่าอะไรครับ นั่นเรียกว่าหรม.เพราะฉะนั้นเวลานักเรียนจะสรุป ข้อนี้ก็จะสรุปว่า หรม.ของ450 996 324 ก็คืออะไรครับก็คือ6เพราะฉะนั้นให้นักเรียนตอบว่า หรม.คือ6นั่นเอง นะครับข้อนี้ตอบ6เมื่อนักเรียนศึกษาวิดีโอนี้เสร็จแล้วนะครับ ภาระงานของนักเรียนวันนี้ก็คือ จะเป็นงานครั้งที่4นะครับ งานครั้งที่4งานครั้งที่4ให้นักเรียนนำกระดาษ A4 นะครับ หรือนักเรียนจะใช้สมุดโรงเรียนก็ได้ ถ้านักเรียนใช้สมุดโรงเรียนให้นักเรียนดึงกระดาษหน้ากลางออกมานะครับแล้วนักเรียนเขียนบนหัวกระดาษว่างานครั้งที่4หรม.ของยูคลิด หรือถ้านักเรียนใช้กระดาษ A4 หรือกระดาษเส้นรายงานก็ได้ ก็เขียนเหมือนกันงานครั้งที่4หรม.ของยูคลิด ให้นักเรียนเขียนชื่อชั้นม.1 ทับห้องของตัวเองนะครับ ตามด้วยเลขที่ ก็จะมีบนส่วนหัวเนี่ย3บรรทัด นะครับหลังจากนั้นให้นักเรียนใช้ วิธีของยูคลิดหาหรม.ทั้งหมด10ข้อ ส่งครู ใน Google Classroom นะครับเป็นงานครั้งที่4ถ้าใครไม่เข้าใจหรือจะสอบถามปัญหาใด ก็ให้ถามครูใน LINE นะครับทักไลน์ส่วนตัวมานะครับทักไลน์ส่วนตัวมาแอดครูเป็นเพื่อนแล้วก็ทักไลน์ส่วนตัวมา LINE ก็จะอยู่ในกลุ่ม Math Gifted 2021 นะครับซึ่งในนี้ก็จะมีห้อง 1/10 11 12 อยู่ในนี้ด้วยกันเพราะฉะนั้นถ้าไม่จำเป็นก็ ให้ทักส่วนตัวหาครูนะครับจะได้ ข้อมูลมันจะได้เป็นส่วนตัวไม่ได้ไปรบกวนเพื่อนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นักเรียนได้ภาระงานแล้วนะครับ ก็คืองานครั้งที่4งานครั้งที่4เนี่ยจะเป็นงานที่อยู่ใน Google Classroom ครูจะอัปโหลดไว้ให้ นะครับพร้อมกับคลิปวิดีโอที่นักเรียนกำลังดูอยู่นี้ และส่งครู ภายใน วันต่อไปวันถัดไปเที่ยงคืนของวันถัดไป นะครับนักเรียนต้องส่งครบ10ข้อใช้วิธีของยูคลิดทั้งหมดทั้ง10ข้อนะครับ ถ้านักเรียนจะจำโจทย์ไม่ได้ก็ให้แคปหน้าจอไว้แต่ว่าไฟล์ตัวนี้ครูก็จะอัปโหลดขึ้นให้ใน Google Classroom นะครับก็ขอนักเรียนทำงานที่ครูมอบหมายให้เรียบร้อยและพบกันใหม่ ในงานครั้งที่5ในการเรียนครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับ